สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมเม่ก็จะพามาดูเกมใหม่ของ rovio นะคะ กับเกมที่มีชื่อว่า Bad Piggies นะคะ ก็คือต่อเนื่องมาจาก Angry Birds นั่นเอง วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เปิดให้ดาวน์โหลดแล้ว ซึ่งถ้าเป็นบน iOS นะคะ เสียตังค์แน่ๆ แต่ถ้าเป็นบน Android แล้วแล้วก็โหลดฟรีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะตอนนี้ ก็ขอเข้าไปที่ Galaxy Tab ของเมเม่แล้วกันเนาะ ไปที่เกมกันเลยแวบ ให้ดูกันนะคะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงกัน นานจัง เพราะ อ๋อ เพราะว่าเป็นแบบ เอช ดี ค่ะ คือมีสองเวอร์ชันนะคะใน อ่า Play นะคะ เลือกได้ มีแบบธรรมดากับแบบ เอช ดี นะคะ ด้วยความคมชัดเลยขอเลือกแบบ เอช ดี มา ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนุกกันบ้างนะคะ เราก็เลือกที่เกมที่หนึ่งกันเลย หน้าตาคล้ายเดิมนะคะ มีแบบปลดล็อกกับยังไม่ล็อกเนาะ เข้าไปที่เกมที่หนึ่ง แหมมีแผนการเหมือนกับเจ้า Angry Birds เลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เพิ่งเข้ามาขอดูแบบเรื่องราวนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับใครที่ชอบ Angry Birds อยู่แล้วก็ไม่น่าจะพลาดเกมนี้นะคะ อืม นานเนาะ เราก็ตุ๊ด มาแล้วค่ะ โอ้ อันนี้คือมีให้เลือกนะคะว่าจะเป็นอะไร มีวิธีสอนด้วย อ่า โอเค อืม มีคัมภีร์ด้วยนะคะ คือจะต้องใช้แบบให้มันไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ อ่า ปึ๊บ เลือกกรอบ ว่าเราจะไว้ตรงนี้ งับ หรือเปล่า เล่นไม่เป็นเหมือนกัน อ่าฮะ แล้ว ก็ ทำยังไงต่อ ถ้าสมมติเราเลือกสองอันใช่ไหมคะ เออ แน่ ได้ อือฮึ ลืมเลือกล้อหรือเปล่า ตลกอ่ะ ทำไม่เป็นอ่ะ เราต้องกลับไปใหม่นะคะ <laughs> เราต้องมีล้อเลื่อนด้วยค่ะ อ่า นี่
อ่าฮะ
ไหนลอง แน่ ยุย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 
ต้องจัดการให้หมดทั้งสองอันแหละมันต้องขึ้นจริงๆทั้งคู่
ว้าย โอ้โห
แต่ว่าเจ๊อะจัดการให้เข้าโดยที่ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์เจ๊ก่อน
มาเจ๊ใหญ่ เฮ้ยพี่ยังไม่ลองเลย
เออ เกมแรกเราก็ได้แล้วนะคะ เลิศอ่ะ
ดูเลยดู กระจกกระจก
แต่ว่ารู้สึกว่าเราจะหมดแล้วเนาะ นี่ เราเลือกเป็น หนึ่ง แล้วก็ หมูใส่ไป
จบไม่ต้องนานเลยมีใหญ่
เอ่อ มีปีกด้วยนะคะ อันนี้ เออ เราก็เลือกเลย
เราสองคนใช้ได้หน้ากลม
ลองดู อ้าว <laughs> ขำตลกอ่ะ เอาใหม่ แสดงว่าเราจะต้องมี อันนี้ด้วย ใช่ไหม เราทำไงอ่ะ อ๋อ อู้ อู้ <laughs> ตลกมาก อืม คือเราต้องศึกษาพื้นที่ก่อนนะคะ อาจจะต้องอาศัย ความเชี่ยวชาญในการเล่นเนาะ
โอเคเหรอวะ